มาถึงเครื่องมืออีกชนิดหนึ่งนะครับซึ่งได้รับความนิยมแล้วก็คาดว่าเป็นที่รู้จักของนักส่งเสริมแล้วก็ผู้ที่รักการศึกษาเล่าเรียนทุกคนนะครับคงจะเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้าง เครื่องมือชนิดนี้เรียกว่าแผนที่ความคิดนะครับหรือ Mind Map ซึ่งตอนนี้นะครับเราได้ผอ.สำราญนะครับที่จะมาช่วย แนะนำเป็นวิทยากรส่วนของแผนที่ความคิดครับผอ.ครับ ตัวแผนที่ความคิดเนี่ยเขาคืออะไรเขาใช้งานยังไงบ้างครับ
ผมอยากเริ่มแบบนี้ผมอยากเล่าประสบการณ์ของผมให้อาจารย์ฟังแบบนี้
ครับ
เมื่อสัก14 ปีที่แล้ว
ครับ
ผมนี่ไปร่วมเวทีในเรื่องของการทำแผนชุมชนกับองค์กรพัฒนาเอกชนผมยังไม่เข้าใจไอ้เรื่องแผนที่ความคิดอะไรเนี่ยเขาไปขีดอะไรกันชาวบ้านพูดกัน3 ชั่วโมงนะ
ครับ
สรุปลงในแผ่นเดียวเนี่ย พอชาวบ้านพูดกันเสร็จเนี่ย มาอธิบายให้เราฟังได้หมดเลยว่าชาวบ้านเขาคุยอะไรกัน
อืม
เนี่ยคือมันมีพลังในการเรียนรู้เรารู้สึกเราทึ่ง
ครับ
ทีนี้เวลาผมเริ่มเรียนรู้เนี่ยผมไปใช้กับเวลาผมจัดเวทีกับชาวบ้านเนี่ย เวลาเราทำแบบเนี้ยชาวบ้านก็สนใจการเรียนรู้ว่าเขากำลังเขียนอะไรอยู่เขาจับประเด็นอะไรอยู่แล้วเวลาเราจัดการเรียนรู้เสร็จเนี่ยเราสรุปให้ชาวบ้านเห็นเลยว่าที่เขาพูดกันมา3
อ่ะ อืม
ชั่วโมงเนี่ยเนื้อหาสาระมันเป็นยังไงนั้นแผนที่ความคิดเนี่ย เขาบอกว่ามันจำลองมาในเรื่องของคือเป็นความคิดจำลองมาจากสมองของมนุษย์เรา
ครับ สมองของคนเลย
ใช่เขาบอกว่ามันสามารถคิดได้โดยที่ไม่ต้อง
ครับ
คิดได้ต่อเนื่องอ่ะ
ครับ
ไม่มีที่สิ้นสุดนั้นในเรื่องของแผนที่ความคิดเนี่ยถ้าคนที่ใช้เครื่องมือนี้เนี่ย
อืม
จะพัฒนาเขาในการคิดเชิงระบบ
ครับ
เพราะว่าการที่เราเขียนแผนที่ความคิดได้ดีแสดงว่าคนนั้นสามารถจับประเด็น
อืม
แล้วสามารถให้คนเห็นเป็นภาพรวมเชื่อมโยงเป็นระบบได้มันฝึกคนในการคิดเป็นระบบนะอาจารย์
ครับ
ครับซึ่งตอนนี้ถามว่าในที่ เวลานักส่งเสริมไปจัดกระบวนการเรียนรู้ไปจัดการเรียนรู้กับชาวบ้านกับเกษตรกรเนี่ยถ้าเราใช้เครื่องมือตัวนี้นะมันจะสร้างในเรื่องของอย่างน้อยช่วยในเรื่องการที่จะบันทึกข้อมูลที่ชาวบ้านก็พูดกันมาหรือว่านอกจากนั้นนะแผนที่ความคิดมันไม่ได้ใช้แค่นั้น สมมติว่าผมอยากแนะนำตัวผมเนี่ย
ครับ
ผมทำได้ ผมก็เขียนในแผนที่ความคิดเนี่ยผมอยากจะบอกเขาเรื่องอะไรบ้างก็ใช้แผนที่ความคิดแนะนำได้
อ๋อ เรียกว่าใช้
ผมอ่านหนังสือเนี่ย
ครับ
สมมติว่าอาจารย์อ่านหนังสือเล่มหนึ่งมีอยู่100 หน้า
ครับ
อาจารย์เนี่ยเวลาอาจารย์จะ short note เนี่ยมันอาจจะจดพืชยาวเลยเป็น
บางคนอาจจะขีดเส้นไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
ใช่เป็น 10 หน้าแต่ถ้าอาจารย์สามารถสรุปใน1บท
ครับ
ใน1แผ่นเนี่ย เวลาอาจารย์มาทวนเนี่ยมันจะง่ายมันสะดวกขึ้น้
โอ ครับ
ครับนี่คือประโยชน์ของแผนที่ความคิดนอกจากใช้การวางแผนใช้การจดข้อมูลใช้ได้เยอะแยะมากมายกว้างขวางมากเหมือนที่อาจารย์ว่านะ
ครับ และทีนี้เนี่ยถ้าจะพูดไปเล่าไปผมว่ามันคงจะไม่เห็นภาพเหมือนกันนะครับก็เพราะว่าลองของจริงเลยดีกว่าครับผอครับ
ฮะ ได้ฮะ
มีกระดาษมีอะไรพร้อมแล้วมันเริ่มยังไงครับแผนที่ความคิด
ได้ฮะ เขาบอกว่าเริ่มแบบนี้ อันแรกเลยเนี่ยคือกระดาษเนี่ยให้ใช้กระดาษที่ไม่มีเส้นกระดาษเปล่าๆใช่ใช่สมมติว่าเราไปจัดเวทีกับชาวบ้าน
ไม่มีเส้น ครับ ครับ
ก็ใช้กระดาษ flip chart แบบนี้หนึ่งแผ่นไม่มีเส้น วิธีการวางกระดาษนี่ก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะอาจารย์เราต้องวางกระดาษในแนวขวางอาจารย์
ต้องวางยังไงฮะ วางแนวขวาง
ครับถ้าว่าตั้งไม่ได้ตั้งไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าสมองเรามีสองซีกซ้ายขวา
ตั้งไม่ได้ ครับ โอ
เว้ลามันแตกความคิดเนี่ยถ้าเราแนวตั้งเนี่ยมันจะได้น้อยมากมันแตกไม่ออกใช่มันถูกบีบใช่มันรู้สึกถูกบีบนี่คือเทคนิคหนึ่งแค่การวางกระดาษนะ
ครับ มันจะถูกบีบมันจะถูกบีบเอาไว้ใช่ไหมครับครับ โอ้
แล้วทีนี้ปากกาเขาบอกว่าปากกาให้ใช้อย่างน้อยสัก3สี
ครับ ครับ
เพราะว่าเขาว่าในเรื่องของการใช้สมองในเวลาเราใช้แผนที่ความคิดเนี่ยเขาบอกเราฝึกใช้สมองสองข้างให้มันสมดุลกันเพราะปกติ
ครับ
คนเราเนี่ยโดยเฉพาะนักวิชาการทั้งหลายเนี่ยเขาบอกมักจะใช้สมองด้านซ้ายคิดเป็นเหตุเป็นผลแต่เรามักจะสมองด้านขวาซึ่งคิดในเรื่องของจินตนาการเป็นรูปภาพ
ครับ ศิลปินจะไม่ค่อยมีทางนั้น
ใช่ ใช่ทีนี้ก็บอกว่าถ้าเราเขียนแผนที่ความคิดเนี่ยมันสื่อสารโดยรูปภาพสื่อสารโดยเนี่ยมันฝึกใช้สมองสองข้างให้มันสมดุลกัน
อ๋อ
นะครับทีนี้จุดเริ่มต้นก็บอกแบบนี้
ครับ
สมมติว่าเราจะ คุยกันสักเรื่องหนึ่งว่าจะบันทึกเรื่องผมอยากแนะนำจังหวัดผมหรือว่าจังหวัดไหนสักจังหวัดเนี่ยผมอยากแนะนำจังหวัดผมนะสมมติว่าจังหวัด แนะนำจังหวัดตรัง อาจารย์เขาลองดูว่าถ้าอาจารย์ต้องการแนะนำจังหวัดตรังเนี่ย อาจารย์จะแนะนำอะไรบ้าง
นี่ก็เริ่มต้นในเขียนหัวเรื่องมาก่อน
เขียนรัวเรื่อง
แล้วผมก็ต้องนึกก่อนว่า
ที่เราสนใจตรงนี้บางคนเขาเรียกว่าแก่นแก้ว
แก่นแก้ว
ใช่ต้องเขียนให้อยู่ในกลางหน้ากระดาษ
ครับต้องตรงกลางเลย
ครับ ใช่ฮะ
นะครับ
บางคนเนี่ยถ้าเป็นจังหวัดตัวเองเนี่ยถ้ามีอะไรที่เป็นสิ่งสนใจเนี่ยเขาไม่ได้เขียนวงๆแบบนี้ก็ได้วาดเป็นรูปก็ได้อาจารย์เขาบอกมันจะจำง่ายขึ้น
อืม
หลังจากเขียนตรงนี้แล้วสมมติว่าผมอยากแนะนำจังหวัดตรัง
ครับ
ผมอยากแนะนำเรื่องอะไรบ้าง
เอาสมมติเรื่อง
ผมแนะนำเรื่อง การเที่ยวนะ
ครับ
การเที่ยว อาจารย์ดูเทคนิคนะ
ครับ
หนึ่งเวลาเขาเขียนตรงนี้เขาบอกใช้เฉพาะ keyword อาจารย์ไม่ต้องเขียนว่า แหล่งท่องเที่ยวจังหวัดตรังหรอก
อ่า
อาจารย์เขียนเที่ยวก็ได้
เที่ยวเอาคำสั้นๆชัดๆหนึ่งคำ
ใช่เอา keyword ทีนี้พอเที่ยวปั๊บเนี่ย
ให้มันชัดที่สุดครับ
อาจารย์อยากแนะนำเรื่องอะไรบ้างสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวมีที่ไหนบ้างอาจารย์ก็เขียนไป
สถานที่ท่องเที่ยว
มีปากเมง
ครับ
นะ สมมติว่ามีปากเมงมีน้ำตกอะไรอาจารย์ก็เขียนไปเนี่ยเขียนแตกไปเรื่อยๆแต่เทคนิคอันหนึ่งนะคือหนึ่งเขาบอกความยาวของตัวหนังสือเนี่ยต้องยาวกับต้องพอๆกับความยาวของเส้นที่เขียน
ความยาวของตัวหนังสือพอกับเส้น
ใช่อย่ายาวเกินตรงว่าแบบนี้อาจารย์เขียน
ครับ
เที่ยว แบบเนี้ย เขาบอกมันไม่เหมาะสม
เพราะ
มันจะทำให้ขาดตอนความคิดเพราะอาจารย์จะมาเจออีกที่มาตรงนี้มันเหมือนสมองมันไม่ต่อเนื่องการคิดมันไม่ต่อเนื่อง
อ๋อ มันหายไปแต่ถ้าเกิดเราต่อมาพอดีปุ๊บมันจะมีการต่อเนื่องคือเชื่อมโยงของข้อมูลอยู่ใช่ไหมครับเที่ยวก็มีเที่ยวของปากเมงใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ มีน้ำตก
น้ำตก
น้ำตกอะไรน้ำตกโตนเต๊ะนะ
ครับ
ผมก็เขียนไปอะไรแบบเนี้ย
ครับ
ทีนี้ถ้าเที่ยวอย่างเดียวเนี่ยอาจารย์สามารถแตกไปได้อีกนะปากเมงอาจารย์จะบอกปากเมงมีอะไรดีอาจารย์ก็เขียนไปมีดีเรื่องหาด มีดีเรื่องของอาหารอ้าวอาหารมีอาหารอะไรดีๆอาจารย์ก็เขียนอาหารมีกุ้ง
ครับ
มีหอยอะไรเนี่ย
ครับ
คือมันสามารถแตกความคิดไปได้เรื่อย
อืม
นี่คือข้อดีของ mind map มันคิดไม่มีที่สิ้นสุดแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเวลาเราเขียนเนี่ยอย่าไปวงหรืออะไรแบบเนี้ย มันจะทำให้รู้สึกว่าความคิดเราโดนจำกัด
อืม
ประเด็นอีกอย่างหนึ่งเวลาเขียนแผนที่ความคิด ห้ามเขียนใต้เส้น เพราะอะไรนะอาจารย์เพราะว่าอาจารย์แตกทั้งหมด3กิ่ง กิ่งนี้อาจารย์เขียนบนสิ่งนี้อาจารย์เขียนข้างล่างนะอันนี้เรื่องเที่ยวอันนี้เดินทาง ชักงงแล้วว่าเดินทางนี้เป็นของเส้นนี้หรือเส้นนี้
เออจริงครับ
มันต้องเขียนระนาบเดียวกัน
เพราะว่าเส้นมันแตกได้ไม่จำกัดใช่ไหมครับการรวบรวมข้อมูลเราถ้าเกิดว่าเป็นระบบเดียวกันก็จะลื่นไหลขึ้น
ใช่ ใช่ใช่แล้วการเขียน mind map เนี่ย
ครับ
อาจารย์ต้องเขียนให้อ่านได้ในมุมเดียวกัน
อ่านได้ในมุมเดียวกัน
เช่นเอาสมมติว่าผมจะเขียนเส้นข้างบนตรงนี้นะ
ครับ
อาจารย์ต้องลากแล้วต้องเขียนให้อ่านในมุมนี้ บางคนนะ พลิกกระดาษเขียน เวลาเราไปจัดเวทีชาวบ้านเนี่ยเราติด flip chart แบบนี้เราไม่มีโอกาสพลิกกระดานเขียนอาจารย์แต่ถ้าอาจารย์เขียน
ครับ
A4 บนโต๊ะอาจารย์พลิกได้
เออจริงครับ
เทคนิคตัวนี้พวกต้องฝึก นะครับนี่คือเทคนิคของ mind map ซึ่งจำนวนกิ่งที่แตกออกไปเนี่ยตรงนี้ปกติตรงนี้กิ่งที่แตกกิ่งแรกเนี่ย เขาเรียกว่า กิ่งแก้ว
กิ่งแก้วเรามีตรงกลางคือแก่
แก่นแก้ว
นแก้วแล้วก็มีกิ่งแก้ว
กิ่งก้อยอะไรแล้วก็กิ่งต่อไปอย่างกิ่งก้อยมันแตกได้ไปไม่มีที่สิ้นสุด
ครับ
นี่คือ mind map นี่คือ mind map ที่จะเห็นคร่าวๆ ทีนี้เขาบอกว่าถ้าให้มันดีกว่านี้เนี่ยผมอาจจะ เอาตัวอย่างที่ไม่ดีนะ
ครับ
ปกติเนี่ยกิ่งแก้วแต่ละกิ่งเนี่ยใช้คนละสีน่าจะดีกว่า
อ๋อเพราะ
เพราะมันทำให้คนเนี่ยจำได้ ในประเด็นหลักๆเช่นเรื่องเที่ยวเป็นแบบนี้นะผมก็ใช้สีดำเนี่ยเรื่องเดินทางไปจังหวัดตรังเนี่ยเดินทางด้วยอะไรได้บ้าง
ครับก็จะต้องมีรถทัวร์มีรถไฟเครื่องบิน
รถไฟมีเครื่องบินอาจารย์ก็ต่อเป็นกิ่งก้อยไปเรื่อย
ก็ถ้าเกิดสมมติใช้สีดำก็สีดำไปเลยแถบนี้เกี่ยวกับการเดินทาง
ๆใช่ ใช่มันจะได้จำได้ว่าประเด็นหลักเนี่ยเวลาเราไปดูปั๊บเนี่ยเราสามารถบันทึกข้อมูลและจำข้อมูลได้ง่ายขึ้น
ครับ
นะครับ
โอเคตอนนี้เราดูในส่วนที่ผอ.เขียนสดๆให้แล้วเดี๋ยวเราขอลองดูภาพ mind map จริงๆซิว่าถ้าเกิดเราลองแตกประเด็นทั้งหมดแล้วจะเป็นยังไง
ครับครับ
ครับลองดูครับ
ครับที่แสดงอยู่ในภาพนี้นะครับ เป็น mind map ที่ ได้มีการสรุปประเด็นแล้วเขียนไว้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วอาจารย์
ครับ
เป็นการดึงข้อมูลมาจากบัตรคำที่เราเรียนกันก่อนหน้านี้ฮะ
ครับ
เพราะว่าบัตรคำที่เราเรียนกันก่อนหน้านี้คือประเด็นที่เป็นโจทย์ที่คิดกันคือว่า สาเหตุที่เกษตรกรปลูกข้าวแล้วได้รับใบคิวไม่ครบตามเป้า
ครับ
ก็เป็นการระดมกันว่าเป็นเพราะอะไรบ้างซึ่งในนั้นก็มีเรื่องของเจ้าหน้าที่เรื่องของเกษตรกรเรื่องของกระบวนการผลิตเรื่องของภัยธรรมชาติทีนี้พอเกษตรกรเนี่ยบอกว่า มีประเด็นอะไรบ้างที่ทำให้เกษตรกรเนี่ย เป็นสาเหตุของการที่ไม่ได้รับใบคิวบอกว่าขาดแรงจูงใจ ทำไมถึงขาดแรงจูงใจ เขาผลิตแล้วแรงขายไม่มีขาดแรงขายราคาก็ไม่ต่างจากนะไม่ต่างจากอะไร ไอสินค้าที่เป็นเกษตรเคมีหรือว่าสินค้าทั่วไปก็ไม่เกิดแรงจูงใจที่ทำให้เกษตรกรเนี่ยสนใจที่จะผลิต
ครับทำ GAP ไปก็ไม่ต่างจากเขาทำทำไมใช่ไหมครับเพราะมีความคิดตรงนี้อยู่
ครับ ใช่ ใช่ฮะใช่ฮะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่เรามีข้อมูลจากการระดมโดยบัตรคำแล้ว
นะครับ ครับ
แต่ผมอยากบอกแบบนี้ว่า จริงๆแล้วถ้าเราใช้ mind map ในการสรุปประเด็นหรือว่าสรุปเนื้อหาเนี่ยบันทึกเนื้อหาเนี่ย เราไม่มีโอกาสที่จะรู้ก่อนหรอกว่าสิ่งที่เขาจะระดมกันเนี่ยมันจะมีข้อมูลอะไรบ้าง
ครับ
นั้นเขาบอกว่าคนที่จะเขียน mind map ได้ดีเนี่ย ถ้ามีภูมิหลังในเรื่องนั้นๆเนี่ยเช่นผมเนี่ยผมพอรู้ว่าเกษตรกรเนี่ยที่เราไปส่งเสริม GAP เนี่ยถ้าเขาไม่ได้รับใบคิวเนี่ยมันน่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างเพราะผมเนี่ยต้องคิดในใจว่าเดี๋ยวถ้าระดมมาเนี่ยผมต้องจับสรุปประเด็นเนี่ยมีประเด็นหลักๆอะไรบ้าง นะครับ
พูดง่ายๆว่าเราสามารถที่จะแตกกิ่งแก้วได้ชัดเจน
ครับ
ได้รวดเร็วกว่า
ใช่ ใช่
ครับ
แล้วผมอยากบอกว่าคนที่เขียน mind map แบบเนี้ย ซึ่งถ้าผมแตกเนี่ยผมแตก4ประเด็น
ครับ
แต่ถ้าอาจารย์มาแตกเนี่ยอาจารย์อาจจะไม่คิดแบบผมก็ได้
ครับ
อาจารย์อาจจะจับกลุ่มใหม่ก็ได้ผมอยากบอกข้อมูลอาจารย์เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งว่า
ครับ
สมมติว่าเราเนี่ยเป็นคนสรุปประเด็นถ้าเรามีโจทย์อยู่แล้วเราแบ่งกลุ่มไว้ไปกลุ่มย่อยเนี่ยโจทย์เดียวกันนะสัก 4กลุ่ม
ครับ
วิธีเวลาเขามานำเสนอแล้วอาจารย์สามารถสรุปภาพรวมได้ดีเนี่ย คนที่จะทำหน้าที่สรุปประเด็นเนี่ย ต้องไปเดินเดินดูเวลาเขาไปปลายมันมีประเด็นอะไรบ้างเพราะเราเนี่ยจะได้มาคิดประมวลไว้ล่วงหน้าว่าเดี๋ยวถ้าเราสรุปเรื่องนี้มันจะมีประเด็นหลักๆอะไรบ้าง
อืม ครับ
แล้วหัวข้อข้อมูลเนี่ยเราจะรู้ล่วงหน้า
อืม
นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้มันสามารถทำได้แล้วอยากบอกนักส่งเสริมการเกษตรรุ่นใหม่ๆนะถ้าเกิดจะฝึกการใช้ mind map เนี่ยวิธีง่ายที่สุด
ครับ
เวลามีการประชุมอ่ะ คุณน่ะบันทึกการประชุมโดยใช้ mind map
ฮะ
เพราะการแตกประเด็นก็แตกตามวาระเลยอาจารย์
ครับ
ประเด็นวาระ ประธานแจ้งที่ประชุมทราบมีเรื่องอะไรบ้างเราก็แตกไปฝึกทำแบบนี้บ่อยๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆฝึกว่าเวลาเขาพูดสดที่ไม่มีประเด็นที่ชัดเจนเนี่ยเราจะคิดยังไงสุดท้ายมันจะฝึกเราในการคิดเชิงระบบได้จริงๆอาจารย์ครับ
ครับและนี่คือ Mind Map นะครับเครื่องมือที่ใช้ได้ตั้งแต่ระดับห้องประชุมในกรมกองไปจนถึงพื้นที่ที่นักส่งเสริมลงไปทำงานเลยทีเดียว นักส่งเสริมรุ่นใหม่ครับอย่าลืมฝึกเทคนิคนี้กันนะครับ